มาเอาจอบมาสิจอบ เอาจอบตักมันจะบ่
เอา พี่น้องเอ้ยกลับทักทายสบายดี กันอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะ ตัดภาพมา เพื่อนเลยแต่ว่าเรากำลัง ใส่แป้นเทคานบาดนี้เนาะ ทางประตอกประตูเฮาก็ตอกเรียบร้อยเนาะ เด็กกระปูขยะอยู่ สร้างเฮา นี่สิตั้งบานใหญ่บ่พี่น้องเอ้ยเด้อเนาะขออนุญาต เร่งแน่นี่เนาะพอสร้างให้เหลือแต่เทคานได้มื้อนี้เนาะ เทคานก็ยันแล้วบ่อยู่ไปจัก
แล้วดอกแล้วมันยังบ่แห้ง
บ่แล้วบ่ โอ้
เมื่อ
อันเฮาสิเทได้แต่โตแบบมันแห้งหั้นแหละเนาะ
แต่ว่านี่
โอ้ คือทางหลังพี่ได้เนาะได้อยู่ตัวนี้
เที่
แสดงว่ามื้อนี้ เร่งก่อให้แล้วนะมื้อนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวพี่น้องเนาะ เพราะว่ามีแต่สร้างเป็นแล้วก็เฮ็ดงานบ่ท่ากันแล้วก็ผู้นั้นจับนั่นจับนี่ก็แล้วไว มีเพิ่น เจาะสเล็กตัวนี้เนาะ นี่ทางห้องน้ำแล้วห้องน้ำนี่ก็แล้วว่านนี่อันนี้พี่น้องเนาะ มัด
เออแต่เรน
เดี๋ยวมาเบิ่งทางในก่อนบัดกินห้องใน
ให้จำเลยจ้ะ กระปุกเล็กเอตัดตอดเอ็ด จำเลยสิป่ะ ไงเลย ลองจำจะโอ้ก็คือจำเลย ไหนเพื่อน
เทคาน
เอามาใหม่มาใหม่
ผู้ก่อก็ก่อไปเนาะพ่อเนาะเทคานก็เทไปโอ
ต่อไปน้ำเห็ดไปน้ำพ่อ
้ ถือว่าไวเติบเด้ เทคานโตที่อัน
เอามาด้วยเลยใหม่มาเลย ใหม่เสร็จเลยเลยเลย
ตัวนี้ถือว่าแล้วเรียบร้อยตัวนี้เนาะ อันนี้ยังรอเทคานบ่ตัวนี้นะพ่อ
เออ
คานกลางเนาะตัวนี้
อืม
ห้องพี่น้องกันห้องยังเทคานกลาง เข้ามาในบัดคือสีอุ่นเนาะ
ข้ามนี่ข้ามนี่นะหาหุ่นระยะใหม่
นี่ทางพอสร้างหาวัดแทกเรื่องประตูทางเข้า
เออทำได้ ทำได้ ทำได้มันบทถึง ตอกลูก ตอกแล้ว ตอกสวย ไม้บนตอกแต่ตัวแล้ว ตอกตอกตุ่ม ไม้ ตอกมันทอดทอดทอด
โอ้มาทางพอสร้างเฮามันเน่งเพียกบ่ทางนี้ ทางนี้เราคือสิชำนาญแล้วทางนี้เนาะ บ่ใช่เพียกทางนี้
ได้ล้างกันนะ
ทางพอสร้างนี่เฮ็ดเวียกอันนี้มาได้จักปีแล้วพอสร้าง
2 ปีเนี่ยไป
โอ้ขอไปนำหมู่
ดูว่า
โอ้หาไกมีแต่เฮ็ดในบ้านเฮานี่บ่ ทางพอสร้างเฮาได้ซะ
บ่
หลายแล้วเนาะ
หาก็เฮ็ดบ่ได้2-3 เดือนนี่แหละ
<laughs> โอ้คือสิโดนอยู่เบิ่งพอสร้างนี่ คันเฮามีอันนี้เฮาเป็นอันนี้ก็อยู่บ้านเฮาก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะพออันนี้ได้อันน่ะ เงินซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะพ่อ คันถึกมาช่วงหน้าแล้งนี่งานก็ตลอดอยู่แล้ววะต่อเนื่องอยู่แล้ว
เออเฮ็ดตลอด
เฮ็ดนำบ่ทันพุ่นน่ะเนาะ
บ่ทันมื้อ
<laughs> เลย ซาสร้างนำบ้าน อืม ตัวก่ออีก2-3แถวก็แล้วตัวนี้เนาะ
อ้าวได้เลยเอ้ยสองแม่เดี๋ยวได้เลยเอ้ย
<laughs> โถ อ้าวทางนี้เรายังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ทางเอื้อแต๋วเฮา หาเราก่อน คิดว่าไปตากแล้วได้นี่ยังอยู่บ่ซั่นจักชุดอันนี้ อืม น้ำเดี๋ยวนี้ก็ยังเบิดอยู่บ่เอ้ยแต๋ว โอ้ยังเบิดอยู่ว่าซั่น ป้ารุ่นแบบอันนี้นี่มันสิบ่ตายบ่เอ้ยแต๋วอันนี้ ผักหญ้าหน้าหุ่นเดี๋ยวนี้ ต้นมะม่วงเนาะ มีหยังได้หยังสู่สร้างกินมื้อนี้
ปลาทู
ปลาทู
แบบมะกรู
โอ้ <laughs> อ้าวเดี๋ยวเราสิอายอีพี่น้องเอ้ยอ๋อ โอ้คิดว่าผักกระโดนเอ้ยแต่ว่าบ่แม่นเนาะผักเป้า <laughs> เกี่ยวผักกระโดน เดี๋ยวให้เราอันนั้นเฮ็ดอันนั้นไปพี่น้องเนาะ อืม พ่อสร้างก็เป็นคนในบ้านนี่บ่พ่อสร้าง
แม่
โอ้
บ้านอื่น
บ้านอื่น
มาเอาเมียละบ้าน
อืมบ้านอื่นมาเอาเมียอยู่พี่ ตัวนี้ก็ต้องได้เทคานอีกตัวนี้เนาะ ลมซ้ำเนาะ อันนี้ก็เพิ่นขีด วัดแทกสิตั้ง บานประตูใหญ่ มุงกบ ระวังเด้อพอสร้างเนาะ โอ้ป้าทางนี้ก็สบายดีเด้อทางพ่อสร้างเขาเด้อเนาะ อยู่พุ่นยังจักคนบัดนี้พ่อ
สอง
โอ้แบ่งกันคนครึ่ง <laughs> เฮ็ดงานจนหัวปีท้ายปีแล้วเนาะกับสายบุญเฮาบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนเลย
ตลอด
ลั่นตลอดเลยอย่า <laughs> เด้อ
คือมันเงาไป
ทางนี้ถือว่าเหลือแต่อัน เอาไว้เทคานเนาะทางนี้กับห้องนั่นพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำเพิ่นก็อยู่ข้างนี้ ถือว่าทางสร้างเพิ่นนี่ก็เฮ็ดงานแบบโอ้ รวดเร็วเนาะพี่น้องเพราะว่ามี 4 คน 5 คน ก็ถือว่าจวดจ้าด ไวพอสมควร ทางเฮือนน้องน้ำฝนนี่ก็ถือว่าไวเนาะทางนี้ก็ เฮ็ดงานก็ถือว่าสร้างก็ควบคู่กันไปนำพี่น้องเอ้ย โดย อันนั้นก็ ใส่คานทางนั้นเนาะ ตัว เขาเล็กเขา ปีนี้ทั้งพ่อสร้างก็เฮ็ดมันบ่ปีนี้
เฮ็ด
โอ้
เฮ็ดกินได้มันบ่เป็นราคาอยู่บ่
เนาะคือบ่เป็นราคาปีนี้เนาะโอ้ ในเฮือนกับปี มันบ่เป็นราคาผลมันคือสิว่างามงามบัดปีบ่เป็นราคาโลบัดปีเป็นราคาโลมันโล มาลองตองแต่ง
เฮ็ดไปยังขายบ่ได้มัน
<laughs> โดย พี่น้อยเนาะ
เฮ็ดได้เด้เฮ็ดมัน
ถูกกว่าเห็นหน้าบ่
โอ้
เอาเป็น
ได้อะไรคนแนวจะ คนแนวมัน
ยังผ่านอีกติบ่ ใส่เครื่องแล้วว่าผ่านกะ
เพื่อจะได้เงินมัน
โลเท่าไรทั้งพี่น่ะพ่อ
คือกันนั่นแหละ2,000
2,000ติ ก้นแล้วบ่ในเฮือนพ่อน่ะ
กดแล้ว
โอ้
ยังบ่ทันได้ขาย
ยังบ่ทันขายติ
มันบ่เป็นราคายามัน มันเป็นราคากับยามัน
ก็ยามันเด้อยามันคือเก่าอ่ะ
เป็นบ่เป็นกับยามัน เรื่อง
ของมันเนาะ
มัน
มีหน้าที่เฮ็ดกับขายเท่านั้นบ่ ทางพ่อสร้างก็เฮ็ดบ่พ่อสร้างก็
เฮ็ด
โอ้
บ่ได้ดอกพอแค่ไข่
พอแก้ไข <laughs> เอาแล้วหั่นกันเนาะ เสริมในครอบครัว
อาจารย์
การบ่เฮ็ดผัดบ่ได้
เฮ็ดอายหมู่
เอ้าหมู่พาเฮ็ดบ่
มาเฮ็ด มาเฮ็ดเฮ็ด
เลย เลย คนหนึ่งกับเสียมตั้งวงกบเนาะ
มันก็บ่เป็นหัวแน่เอง เขาปลูกมันตายนะครับแซมแซมมันเป็นหัวโอ้ย
โอ้ บัดอยู่เฮือนลูกผัดงามปีนี้มันบ่เป็นราคาบัดงาม กดเงาหนึ่งป้าจ้ะเป็นวีอยู่ อ่ะ
ครับที่เจอ
มาเอาจอกมาให้จอก เอาจอกตักมันจะบ่มีอะไร มาใจนะ เลือกกันนี่ นี่คนตี นอก นี่จะตั้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เพียงแล้วขาดแล้วหายได้เผื่อเราเช็ดแล้ว
จอกจอก
ตัวหน้าหลังก็ตรงกันเลยเนาะเฮ็ดหัวบันไดข้างได้ซะนี่พ่อ เฮ็ดหัวบันไดเฮาน่ะ ต่อหน้าเลยบ่ โอ้เฮ็ดบ่นี่เลย ตรงกับประตูเลยเนาะ ขึ้นนี่เข้านี่สอดพุ่นเลย ทางนั้นกันเนาะหวดน้ำ <laughs>
มันบ่ได้เป็นตะปู มันเป็นมือ
เป็นน้ำมือว่ะ
เป็นมือตรงนี้เอง
ยาวพูด
ทำ ประตูใหญ่เนาะ ทางนี้ก็เทคานแล้วทาง
เออ
ถือว่าโอ้พี่น้องเนาะ ประตู คันเฮ็ดหัวบันไดนี่ทางขึ้นแม่นทอดเลยเนาะ ตอนนั้นก็สิผสม เทคานบัดนี้พี่น้องเอ้ย ใครอยู่สร้างหลายคนเนาะเฮ็ดก็จวดจ้าดแป๊บเดียว หลายผู้หลายคนเฮ็ด ตัวตั้งตัวนี้แหละต้องอันนั้นเนาะตัวเที่ยงให้มันเที่ยงอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งบ่เที่ยงก็โอ้ย ไป ประตูใหญ่กับประตูเรือนครัวเซิงกันเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยาวต่อกันเลย สร้างต่อสร้างเบิ่งหน้ากันได้เนาะ ต่างคนก็ต่างหันหน้าใส่กันอันนี้ <laughs> กำลังก่อขึ้นคือกันพี่น้องเอ้ยพู้นเนาะทางนั้นก็
หน้าหากันก็ได้ต่างกันเนาะ ต้องถามไทยกันอยู่บ่นี่ต่างเพื่อนเจ้าแตวกับต่างเพื่อนสาวน้ำฝนนี่ ใกล้กันที่กะ คือว่าเนาะไอ้เตียงไผเตียงมัน
รู้จักหมู่เลยเนาะ
เออ ว่าถามไทยกันมาได้ทางใดเนาะ
เขาก็
สร้างต่อสร้างเบิ่งหน้ากันได้เนาะ ต่างคนก็ต่างหันหน้าใส่กันอันนี้ <laughs> กำลังก่อขึ้นคือกันพี่น้องเอ้ยพู้นเนาะทางนั้นก็
หน้าหากันก็ได้ต่างกันเนาะ ต้องถามไทยกันอยู่บ่นี่ต่างเพื่อนเจ้าแตวกับต่างเพื่อนสาวน้ำฝนนี่ ใกล้กันที่กะ คือว่าเนาะไอ้เตียงไผเตียงมัน
รู้จักหมู่เลยเนาะ
เออ ว่าถามไทยกันมาได้ทางใดเนาะ
เขาก็ จะคงไม่อุดกูโลกรอน
อ้าว คือว่าเดียวที่ก็ตรงกันเลย อ่า
อุดรอนกูโลก
ไปซะ โอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ขอมกขอบใจ FC เบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้แล้วก็ เนาะอัปเดตทางเฮือนสาวแต๋วเพิ่น ตอนนี้ก็ถือว่า ตั้งวงกบเรียบร้อยเนาะก่อขึ้น ทางพ่อสร้างเพิ่นก็เร่งงานก่อนี่ว่าให้แล้วมื้อนี้เนาะ เหลือแต่เทคานว่าซั่น อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ขอบอกขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี